แม่น้องเสียใจเหมือนกันเสียใจ ร้องไห้ แต่พออยู่บนเวทีทำไมไปบอกเขาล่ะว่าไม่เคยสงสัยลุง พูดอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
Wow.
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่าน หน้าปกนี้คือเสียงของ FC ของ สาวิตรีนะคะที่ถล่มสาวิตรีเละ หลังจากที่ลุงพลได้รับการประกันตัวนะคะ อยากบอกสาวิตรีจากใจเลยนะคะ FC คุณเนี่ยไม่ได้ใจเหมือน FC ลุงพลนะคะ ยังไงเขาก็ให้กำลังใจยังไงเขายังคงสามัคคีแม้จะรู้ว่าสมมุตินะคะเขาพูดกันแม้กระทั่งว่าสมมุติว่าศาลได้ตัดสินแล้วว่าลุงพลผิดตาม3ข้อหานั้นจริงแต่ไม่ได้หมายความว่าลุงพลฆ่าน้องให้ตายเราก็ยังคง ให้กำลังใจลุงพลแค่อยากรู้ว่าลุงพลมีเหตุผลอะไรเราจะถามกันแบบนั้นเราจะไม่เอามาจิกมาด่ามาไลฟ์สดด่ากันอย่างนี้สาวิตรีสาวิตรีสาวิตรีเรียกเธอเรียกสตินะคะ คิดอะไรได้ คุยกันได้นะคะลองมาฟังอีกช่วงอีกตอนของ FC เหล่านี้นะคะว่าด่ากันขนาดไหนขอเชิญรับชมค่ะ
ทั้งสองฝั่งอ่ะได้รับการชดเชยโดยทรัพย์สินเงินทองอย่างสะสมแล้วทั้งสองฝั่ง พอถึงวันนี้ มันเกิดอะไรขึ้นอย่างวันนี้ที่มีคลิปออกมาเนี่ย เรามาไฟให้เขาอ่ะมาทะเลาะกับคนอื่นมาพูดเพื่อให้เขาได้อ่ะแต่พอเขาพูดอย่างนั้นบอกตรงๆว่าหมดใจนะคะหมดใจนะคะอีฉันหมดใจนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมแม่น้องถึงไปทำแบบนั้น ก่อนที่จะไปนะคะอีฉันขอบอกทุกคนได้เลยนะคะก่อนที่จะขึ้นไปจะไปคัดค้านวันนี้อีฉันฝากย้ำถามตลอดว่าแม่น้องมีทนายไหมแม่น้องมีทนายแน่ทนายไหมแม้กระทั่งคุณอัดที่มาออกรายการโหนกระแสบอกว่าวันศุกร์นี้จะไปมุกดาหารไปให้กำลังใจแม่น้องโน่นนี่นี่นั่นซึ่ง อาจจะมีการคิดว่ามันจะจัดตั้งทนายให้กับแม่น้องแต่ปรากฏว่าแม่น้องไม่มีทนาย พอวันนี้คุณอัดไม่ไปหาแม่น้องที่ศาลก็คือหนึ่งขาดทนายแล้วใช่ป่ะสอง พอไม่มีทนาย ก็ใช้ทนายศาลซึ่งทนายศาลเขาไม่ได้มารู้เรื่องเขาไม่มี background เลยค่ะแม้แต่พยานไปเยอะแยะวันนี้มีคนไปเป็นพยาน ตอนที่ศาลซักถามแค่สองคนคือพ่อแบมกับแม่น้องเท่านั้นซึ่งเป็นเรื่องแปลกไหม ยายส้มโอยายแตงโมยายอะไรต่อยายอะไรเตรียมไปเรียบร้อยแล้วทนายไม่ได้เตรียมข้อมูลใดๆมาแย้งทั้งสิ้นเลย ไม่น่าแปลกใจเลยที่ได้ประกันโดยง่ายดาย เพราะว่าทำไม เราทุกคนอีฉันก่อนจะมาพูดให้พวกคุณฟังทุกวัน อีฉันทำการบ้านตลอดฉันบอกทุกคนเลยอีฉันทำการบ้านตลอด อีฉันหาข้อมูล อันไหนที่เป็นประโยชน์กับทุกคนได้อีฉันต้องหาข้อมูลเพื่อที่จะพูดให้ทุกคนเข้าใจและกระชับ แต่วันนี้เนี่ยไปซื้อของเข้าร้านเสร็จแล้วรีบมาขอไลฟ์เลย อีฉันได้ดูคลิปแล้วอีฉันชงนสนเท่มากๆเลยว่ามันคืออะไร ว่ามันคืออะไร ใช่ไหมคะทำไมถึงเป็นอย่างนี้ไปได้ ใช่ปะ ผิดหวังอะค่ะพรุ่งนี้แม่น้องอีฉันจี้ไปตลอดค่ะตอนนี้อีฉันรอคำตอบจากแม่น้องอยู่ว่ามันคืออะไร เราช่วยคนนะ เราต้องช่วยคนที่เขามีจิตใจไปในทางเดียวกับเราอย่างเช่น ถ้าแม่น้องต้องการให้คดีคลี่คลายอยากให้ความยุติธรรมมาสู่ลูกตัวเองจริงอยากให้คดีจบจริงๆแม่น้องต้องทำไปในทิศทางที่เหมาะสมแม่น้องจะมาอ้างว่าไม่มีตังค์จ้างทนายไม่ได้ เพราะว่าเหตุการณ์นี้แม่น้องต้องพูดมาก่อนถ้าแม่น้องไม่มีตังค์จ้างทนายแม่น้องพูดมาสิคะ พูดมาสิคะ บางที FC จนๆแบบพวกเรา5 บาท 10 บาทพวกเราบริจาคกันแล้วได้เป็นหมื่นเหมือนกันนะคะแต่แม่น้องต้องไม่ทำแบบนี้ ไม่ทำอ้ำอึ้งแบบนี้แถมมาให้สัมภาษณ์เข้าใจค่ะชั้นเชิงอีฉันเข้าใจแต่ว่าการที่เขากล้ามาให้สัมภาษณ์แบบนี้อีฉันเชื่อว่าเป็นความจริงเพราะว่าโดยเครดิตของเขานะคะเรียก นักข่าวมาเยอะแยะและสัมภาษณ์ไปแบบนี้ ไม่ใช่แต่ ตบหน้ารองคะตบหน้าทั้งกรมตำรวจเลยค่ะว่า คนที่ช่วยช่วยทำอะไรกันอยู่คนที่ถูกช่วยเราเห็นเขาว่ายน้ำอยู่เราไปยื่นมือไปดึงเขาฉุดเขาขึ้นมาแต่เขาบอกว่าฉันไม่ได้อยากขึ้นมาฉันแค่แช่น้ำเล่นน่ะนึกออกไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้น แม่น้องชมพู่จะอ้างว่าไม่มีใครให้คำปรึกษาไม่ได้นะคะอีฉันบอกทุกคนเลยว่าอีฉันทำเรื่องนี้เพราะน้องชมพู่อีฉันไม่ได้เป็น FC ทางฝั่งไหนอีฉันเห็นใจผู้สูญเสียแต่ผู้สูญเสียต้องมีการปกป้องตัวเองด้วยไม่ใช่ปล่อยให้เขาทำแบบนี้ ทนายไม่ได้ข่มขู่พยานบุคคลค่ะสอบถามเรียบร้อยแล้วค่ะวันนี้สาเหตุเกิดขึ้นคือทนายที่ฝั่งแม่น้องชมพู่ซึ่งเป็นทนายศาล เขาไม่ได้ทำอะไรเลยเพราะว่ามันเหมือนกับไม่ใช่หน้าที่ของเขา หรือบางคนบอกว่าเขารับค่าขนมมา ใช่ไหมคะ ใช่ ออกหมายจับนี่เราถือว่าเราเข้าถึงขั้นแล้วแล้วคุณไม่คิดมั่งเหรอคุณประดิษฐ์ว่าถ้าเรื่องแบบเนี้ย คุณไม่ช่วยอ่ะ
เป็นยังไงบ้างคะท่านผู้ชมได้ฟังแล้วซาบซึ้งตรึงในดวงจิตไหมล่ะคะ FC ฝั่งนั้นพวกเราให้กำลังใจลุงพลค่ะหากชอบคลิปนี้ก็แชร์กันไปเยอะๆนะคะก่อนจะแชร์ก็ช่วยกดไลค์กดติดตามเครือข่ายมาแล้วมาแล้วของเราด้วยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ